เดี๋ยวขอแก้ตารางหน่อยนิดนึงแล้วกันพอดีพี่พงษ์เขาเก็บโพยไว้ในห้องในส่วนของวิชาวิจัยจะขอเอาเป็นหัวข้อเรื่องการจัดการภาครัฐภาคเอกชนก่อนนะครับ เป็นข้อสาม
ครับ ก็ดูโจทย์ข้อสามนะฮะ ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจของโลกปัจจุบัน ภาคเอกชนและภาครัฐต่างประสบ กับภาวะวิกฤตดังกล่าวไม่มากก็น้อย ขึ้นอยู่กับว่าองค์การใดได้ รับผลกระทบจากปัจจัยทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และกฎเกณฑ์การค้าระหว่างประเทศมากน้อยแตกต่างกันไป ผู้นำองค์การต่างก็มีบริบทที่ต้องนำความรู้และความสามารถมาใช้กับองค์การ เพื่อให้องค์การรอดพ้นจากภาวะวิภาวะวิกฤตดังกล่าวให้ได้ ให้นักศึกษาวิเคราะห์ว่าองค์ความรู้ต่างๆที่ผู้นำองค์การทั้งภาครัฐภาคเอกชนจะต้องนำมาปรับ ใช้เพื่อให้ องค์การของตนสามารถรอดพ้นภาวะวิกฤตนี้ได้ ทั้งนี้ให้ใช้ความรู้ที่ท่านได้ศึกษา ในหมวดวิชานี้มาตอบโดยยกตัวอย่างภาคเอกชนหรือภาครัฐ ที่ท่านสนใจนำมาตอบและยกตัวอย่าง ประกอบอย่างชัดเจนนะฮะก็คือตรงเนี้ย ให้นักศึกษาวิเคราะห์ว่าองค์ความรู้ต่างๆที่นำมา ที่ผู้นำองค์กรทั้งภาครัฐภาคเอกชนต้องนำมาปรับใช้ เพื่อให้องค์การของตนสามารถรอดพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ได้ ก็คือเขียนความรู้ทั้งหมดเลยตอนนี้ก่อนทำ ก่อนทำเราวางแผนก่อน คุณจะบูรณาการวิชานี้กับอะไร ในหมวดนี้ที่ง่ายก็คือ เอ็ม เอส ซึ่งการจัดการภาครัฐไอ้ภาคเอกชนน่ะถ้าไปกับ เอ็ม เอส จะคิดง่าย ถ้าไปกับการเมืองก็ยากหน่อย แต่ถ้าไม่ไฟบังคับ โจทย์ไม่บังคับไปการเมืองจริง คุณก็ไป เอ็ม เอส นี่พอเราวางแผนวางแผนเรื่อง เอ็ม เอส แล้วปุ๊บเนี่ย ก็คิด step แรกก่อนว่า เอ็ม เอส เนี่ยมันเป็นส่วนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีถูกไหม ซึ่งเทคโนโลยีปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงโลก เพราะฉะนั้นคุณวางกรอบก่อนว่า คุณจะเอา เอ็ม เอส ขึ้นต้น แล้วมาปรับกับการจัดการของคุณ หรือคุณจะเอาการจัดการคุณ แล้วไปปรับกับ เอ็ม เอส ของในใน ส่วน บริษัทหรือที่ทำงานคุณที่คุณจะยกตัวอย่าง มันได้ทั้งสองแบบ เอ็ม เอส ขึ้นต้น แล้วไปปรับการจัดการ หรือจะปรับการจัดการเพื่อไปต่อสู้สร้างกลยุทธ์กับ เอ็ม เอส อันนี้คือกรอบนะ เพราะว่าวิชาหมวดนี้มันจะยากตรงที่ว่าการจัดการภาคภาคเอกชนเนี่ยภาครัฐภาคเอกชนคุณต้องหาแนวทางการวางกรอบการเขียนก่อน เดี๋ยวขอกระดาษ กระดาษนะ ได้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  คือโจทย์ดูเหมือนง่ายนะ แต่ว่าถ้าคุณวางกรอบไม่ดีนะ คุณจะตอบแต่ภาคการจัดการอย่างเดียวนะ แล้วคุณมันมันจะไปไม่ถูก คุณคุณจะคิดว่า เอ๊ะแล้วมันจะไปไปจะไปบูรณาการยังไง ทฤษฎีเดิม ถ้าคุณจะเอา เอ็ม เอส ตั้ง เอาคุณจะบูรณาการ เอ็ม เอส เนี่ย Input คือก็คือการการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็คือที่เราเรียกว่า spell S P E L T แต่คุณจะเล่นตัว T ก็คือเทคโนโลยี อ่า process ก็ อันนี้คือ knowledge แน่นอน Output ก็คือ การจัดการ ที่ดี แก้ไข วิกฤตได้ นั่นคือคุณก็บูรณาการกับ การจัดการ กับ เอ็ม ไอ เอส ถูกไหมฮะ อ่ะ เสร็จแล้วคุณเริ่มนึกโมเดลนะ อุตสาหกรรมที่มันแข่งขันดุเดือดเลือดพล่านก็ modern trade ถูกไหม modern trade ที่คุณรู้จักดีโลตัส แมคโคร บิ๊กซีโฮมโปร อันนี้ modern trade หรือคุณใช้โมเดลของบริษัทคุณก็ได้ แต่ถ้า modern trade มันจะเห็นเยอะมันเห็นได้ภาพได้ง่ายหน่อย อ่ะอันนี้คือวางกรอบแล้วปุ๊บคุณก็ ใส่โมเดลนี่ผมก็สรุปเลยนะเพราะเวลามีน้อย นะ อ่ะก็ ผมผมจะเขียนข้างบนนะโมเดลนี้ว่าวิชา เอ็ม เอส กับการจัดการภาครัฐภาคเอกชน แต่เวลาเราตอบภาครัฐภาคเอกชนก็ใช้อันนี้ได้ กลับด้านกันนิดนึงแต่เราจะเกริ่นนำหน่อยนะฮะ ก็คือว่า ดูเหมือนว่ากรณีที่นี้มันจะทำวิชา เอ็ม เอส แต่ดูให้ดีนะ เอ็ม เอส ผมจะพูดไม่มากแล้วเราก็ไปเข้าภาครัฐภาคเอกชนก็คือ อ่ะคุณจะเริ่มบูรณาการตรงนี้ก่อนก็ได้ สิ่งที่ผมพูดตลอดทำหากินโดยใช้ risk ไปก่อน แน่ๆแล้วคุณได้หนึ่งวิชาว่าวิเคราะห์ ตัวที่เป็น external risk ก็คุณก็ว่าไป เอส พี พี อี เอส พี นะ external risk เกิดจากอะไรเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของโลกที่รุนแรง แล้วก็ยกตัวอย่าง ที่คุณเตรียมมาจะเป็น modern trade ก็ได้ ที่เริ่มมีการ ปรับปรุงเทคโนโลยีในการ บริการลูกค้า คุณเอาถ้าคุณเอาโลตัสเป็นโมเดล ขับการ์ดลดแลกแจกแถมนะนี่คือการแข่งขันที่รุนแรง เสร็จแล้วปัจจัยภายในมีไหมมีคุณก็ใส่ไปเลยว่า พอการเทคโนโลยีมาแล้วคุณต้องเปลี่ยนระบบการจัดการแน่นอน เพราะถ้าคุณซื้อเทคโนโลยีคุณต้องมีการลงทุนพอมีลงทุนคุณก็ต้องมีปัจจัยภายในที่คุณจะต้องปรับปรุงก็ อี อาร์ อาร์ ต้องมีแน่นอน พอ อี อาร์ อาร์ มีปุ๊บคุณก็บอกปัญหาก็โยงอาจารย์กิตินิดนึงว่าตัวแปร ที่เกิดปัญหา X ก็เช่นการเปลี่ยนแปลง ด้านเทคโนโลยีตัวแปรที่มี ตัวแปรชี้วัดปัญหา Y เชิงคุณภาพเชิงปริมาณก็ยกตัวอย่าง ตามโมเดล risk ของคุณประกอบย่อๆแล้วคุณก็เขียนความเสี่ยงนิดนึงว่าถึงแม้อยู่คนละหมวดนะแต่คุณเกริ่นให้ก่อนว่าตัวนี้เป็นความเสี่ยงด้านเทคโนโลยี risk ถูกไหม ดูเหมือนเรายังไม่เขียนการจัดการภาคภาครัฐภาคเอกชนนะแต่เรามองว่า risk ตัวนี้มันทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลง ประเภทความเสี่ยงคุณก็มีกี่ประเภทคุณบอกเทคโนโลยี risk เทคโนโลยี risk ตัวนี้คุณจะแก้ด้วยการเข้าสู่กระบวนการ เอ็ม เอส คือ Data นะ Data ต้องมีคุณสมบัติที่ดีที่ทำให้การจัดการมีประสบความสำเร็จในแง่ในด้าน เอ็ม ไอ เอส ก็คือคุณสมบัติ ที ซี พี เอฟ นะที่ผมพูดเรื่อยๆ จะเรียกตี ซี พี เอฟ ก็แล้วแต่คือข้อมูลต้องตรงเวลาข้อมูลต้องมีความสมบูรณ์ ต้องมีระบบการจัดเก็บที่ดี มี format ที่ดี พอมี Data มาก ๆ ก็เป็น Data Warehouse คุณก็ใช้ระบบ ไอ ที ในการ process มัน ระบบ ไอ ที process คุณก็แยก operation ออกมาได้หลายอย่าง เป็น ที พี เอส ซี ไอ เอส เอ็ม อาร์ เอส ดับเบิลยู เอส เอส แต่ถ้าพวกร้าน Modern Trade คุณใช้ระดับนี้ก็พอละ ที ซี พี เอส เนี่ย ที พี เอส ก็คือ Transaction Process System เพื่อมาทำ knowledge management ของเขา ตรงตรงนี้อาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะ เอส พี แอล ซี ไม่ต้องเขียน knowledge uh, knowledge management ของ Lotus คืออะไร ก็คือ Club Card ที่เราได้คะแนนสะสมคืน เขาเก็บแยกประเภทการใช้จ่ายของแต่ละบุคคล ปัจจุบันพัฒนาไปถึง Delivery คุณไม่ต้องเข้าไปโลตัสแล้วเขารู้ว่าไปรถรถติดเสียค่าน้ำมัน เขาจะจัดส่งถึงที่จะบวกค่าบริการหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ ต้องถามคนที่อยู่โลตัส แต่ว่าบริการอันเนี้ยทำให้จะเพิ่มฐานลูกค้ากับโลตัสถูกไหมเขาต้องมี เค เอ็ม ตรงนี้แน่นอนในการที่จัดเก็บลูกค้าจัดเก็บข้อมูล เพื่อที่ลูกค้าที่ใช้บริการบ่อยๆ ไม่ต้องมา คุณก็สั่งปุ๊บคุณไปทำธุระไหนก็ได้ นัดเวลาโลตัสก็บอกแล้วภายใน สามสิบ นาทีต้องส่งถึงที่ถูกไหมส่งถึงบ้านคุณ คุณจะไปทำที่ไหนก็ได้คุณเผื่อเวลาอีก สามสิบ นาทีปุ๊บคุณก็มาดูว่า เค เอ็ม ตรงนี้คุณมาใช้เกี่ยวกับอะไรเป็น planning คุณจะข้ามตรงนี้ไปเลยก็ได้ System Develop ก็ได้ คุณมานี่เลยว่า เค เอ็ม ของ Lotus เนี่ยเขามาทำกลยุทธ์อย่างเมื่อกี้ที่บอก ใช้ระดับ ที พี เอส เราพูดถึง เอส ไอ เอส ก่อนนะฮะนี่จะเขียนไปทาง เอ็ม เอส ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาการจัดการว่าเขามาสร้าง differentiation คุณก็เลือก choice ไปเลยว่า differentiate ในแง่ที่ว่าตอนนี้ Lotus เริ่ม delivery การส่งของถึงบ้าน ซึ่งห้างอื่นทำไม่ได้เห็นไหมเขาทำ differentiate แล้ว พอทำ differentiate ปุ๊บ แน่นอน เดิม Lotus คุณจะเข้าสู่การการภาครัฐภาคเอกชนแล้ว เดิม Lotus คุณต้องมีพนักงาน ปัจจุบันที่อยู่ประจำห้าง คุณต้องเพิ่มแผนกจัดส่ง เพิ่มแผนก Delivery เพิ่มแผนกจัดสินค้า เพิ่มแผนก store คุณต้องมาแก้ไข พี โอ แอล ซี คือการจัดการของคุณ แต่เนี้ยเข้าสู่การการภาครัฐภาคเอกชน ก็คือว่าคุณต้องทำให้เป็นอันนี้อ่ะ new new public ไม่ใช่ ก็เพราะว่าถ้าเป็นภาคเอกชน คุณต้องบอกว่าเป็น management คุณก็สร้าง new management คือใช้สูตร สี่บวกสอง ว่าการจัดการของ Lotus อาจต้องมีสูตร สี่บวกสอง อาจารย์วีวัฒน์ก็คือมี strategy มี execution มี culture มี structure แล้วบวกกับสอง สองอย่างที่คุณจะเลือกจะเป็น talent management หรือ leadership หรือ innovation หรือ merger and partnership แต่ในที่นี้น่าจะเป็น innovation กับ Talent นะฮะ เป็น Leader Leadership ก็แล้วแต่ แล้วใช้หลัก Competitive Advantage ซึ่งแน่นอนตอนนี้เขาใช้ Cost Leadership อยู่ แล้วก็ Differentiate Cost Leadership คือว่าต้นทุนของผู้ใช้บริการจะต่ำนะฮะ อันนี้โครงการตรงนี้เนื่องจากข้อนี้อาจจะไม่ต้องใช้เป็น พี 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 ถ้าเราไม่ยกตัวอย่าง พี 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 คือการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนนะเราก็ไปไปสู่กระบวนการจัดองค์กรของเรานะฮะ จัดองค์กรตอนนี้ เมื่อ คุณวางแผน ปรับองค์กรหรือปรับกลยุทธ์ใช้ เอ็ม เอส มาสร้าง differentiate ธุรกิจของคุณแล้วของของของ Lotus เนี่ยคุณก็ต้องวางแผนก็เปลี่ยนการ planning ใหม่ คุณก็มี strategic planning ก็คือคุณจะเป็น modern trade ที่ครองใจลูกค้าในแง่ delivery ถึงบ้าน นะคุณก็มีการวางแผนด้าน tactical tactical ก็คือจะมีระบบที่มาควบคุมก็ที่พูดไปแล้วว่าอธิบายจากใช้ เอ็ม เอส เข้าไป แล้วก็มี operation planning คุณต้องสร้างทีมปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายตัวตรงนี้ แต่แล้ว organization คุณก็ว่าสร้างองค์กรขึ้นมาคุณอาจเพิ่มเติมเพราะ organize เขามีอยู่แล้ว แต่คุณอาจจะเพิ่มเติมเพิ่มเติมบางประเด็น เช่น competitive advantage คุณก็ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ ก็มาถึงโครงสร้างองค์กรเลย โครงสร้างองค์กรคุณอาจจะตรงนี้จินตนาการได้ว่าโอเคโลตัสก็อาจจะสร้างหน่วยงานเนี้ยถ้าจะแข่งกำไรหรือแข่งสร้างผลงานกับตัวห้างใหญ่ คุณอาจจะเป็น advocacy ก็ได้ เป็นหน่วยงานย่อยอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งมีรูปแบบการบริหารอิสระไป แต่วัดผลงานที่ทำกำไรให้กับ ห้างแข่งกับ ผลงานของห้างเพื่อสร้างความเติบโต หรือคุณจะใช้เป็น professional ก็ได้ อันนี้ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่คุณต้องอธิบายว่า operation core กับ top apex แล้วก็ middle line ทำหน้าที่อะไรบ้าง อันนี้คุณก็ไปดูรายละเอียดนะใส่เข้าไป แต่แล้วก็มีทฤษฎีแรงจูงใจนิดนึงว่าโครงการตัวนี้คุณต้องเพิ่มแรงจูงใจ เพราะว่ามันจะเป็นฐานใหญ่ของธุรกิจของ โลตัสในอนาคต เพราะสิ่งนี้คุณอธิบายนิดนึงว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยโลตัสไม่จำเป็นต้องเพิ่มสาขาแล้ว ถูกไหมอาจจะใช้สาขาเดิมสาขาใกล้เคียงในการที่ delivery เพราะการเปิดสาขาการลงทุนจะสูงกว่า นั้นพอใช้ขยายฐานจากการส่ง ที่สาขาใกล้เคียงหรือลิงก์สาขาอย่างเงี้ยเหมือนไปรษณีย์ไทยปุ๊บเขาจะ success กว่า อันนี้เราก็จินตนาการไป แล้วก็มีตัว control นะ control ก็ ก็คือเป็น balance scorecard หรือ เค พี ไอ หรือ ที คิว เอ็ม แล้วแต่ว่าห้างเขาจะใช้ตัวไหนในการที่จะเป็นตัววัด นะครับ สุดท้ายก็คือว่า เมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ย องค์กรเรียบร้อยข้อมูลถูกต้อง เหมือนกับสตาร์ทด้วยดีปุ๊บ มันจะเกิด value chain ทันทีเลย ก็คือพ่วงไปกับวิชา เอ็ม เอส นะฮะก็คือ value chain เกิดขึ้นไงเกิดก็เกิด คุณใช้ support activity ก็ได้ก็คือว่า ใช้คำว่า primary activity คือมันจะเกิด logistics กับ service ที่ดี และ production ที่ดี ตัวไหนไม่สำคัญเราก็ตัดออกนะฮะแล้วก็เราก็บอกว่า ด้าน implement จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะเพราะเรา implement ไปแล้วทีแรก แต่ว่า evaluation final แล้วคือคุณได้ efficiency effectiveness ประสิทธิภาพประสิทธิผล และมี competitive advantage คุณได้ ขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วคุณจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าคืนสังคมคุณก็องค์กรนี้โลตัสเขามีทำ ซี เอส อาร์ ด้วย ปัจจุบันเขาเริ่มมาทำ ซี เอส อาร์ เพื่อคืนกำไรให้กับ ผู้ใช้บริการผู้บริโภคใช่ไหมคือยกตัวอย่างจบเลยแต่นี้ถ้าคุณจะเพิ่มเติมในส่วน การจัดการภาครัฐภาคเอกชนในการจัดการทฤษฎีอื่นเข้าไปก็ได้ อันนี้เราก็เติมเข้าไป ให้ผมจำทฤษฎีอื่นไม่ได้ ผมยกของอาจารย์วีรวัฒน์สี่หกสองมาง่ายดี แต่มีเยอะแยะ หรือคุณจะเติมธรรมาภิบาลอีกข้อก็ได้ว่า เพิ่มธรรมาภิบาลอีกที คือสินค้าตรวจสอบได้ ลูกค้าสามารถตรวจสอบคุณภาพได้อย่างเมื่อวานที่พูดไป โอเคใช้นี่ก็ได้ แบตหมดพอดี นะคุณจะเพิ่มธรรมาภิบาลทีก็ได้ แล้วคุณก็เพิ่มการจัดการอีกทีอ่าคุณจะเป็นทฤษฎีอะไร ตอนนี้ผมนึกไม่ออก ไม่ได้อ่านมานะก็ตรงนี้คุณก็ใส่เติมไปเนี้ยมันก็จบในข้อนี้แล้ว เพราะฉะนั้นโลตัสเขาสามารถฟันฝ่า อุปสรรคการแข่งขันจากต่างประเทศในประเทศ เพราะฉะนั้นห้างอื่นที่เข้ามาลงพอเจอระบบนี้ปุ๊บคุณก็บอกโดยสรุปนะด้วย สินค้าโอเลเทตัวอย่างโลตัสเนี่ยคู่แข่งขันที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้ค่อนข้างยาก นะเพราะว่า ด้วยเทคโนโลยีความสามารถการจัดการเขาและการใช้กลยุทธ์ด้าน เอ็ม เอส เขาสามารถที่จะ protect ลูกค้ากลุ่มกลุ่มลูกค้าแล้วก็ตลาดของเขาได้ อันนี้คือตัวอย่าง ซึ่งมันก็ความทุกวันนี้ก็เป็นความจริงว่าเราตัสโลตัสเนี่ยบิ๊กซียัง ยังก้าวแย่งชิง Market Share ค่อนข้างยากถูกไหมฮะ อันนี้คือตัวอย่าง นี่คือตอบทั้งระบบ มันจะบูรณาการไปเรียบร้อยเลย มีคนสงสัยไหมครับ <laughs> คือบางครั้งเราอาจจะวางแผนก่อนแล้วเราไปวิชา เอ็ม เอส ก่อนนะแต่ว่าเราเขียนไม่มากแล้วมาการจัดการภาครัฐภาคเอกชน แต่ถ้าเราเขียนการจัดการภาครัฐ ถ้ากลับกันนะคุณจะเขียนจากตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าคุณจะปรับองค์กรตรงนี้ พี โอ แอล ซี เนี่ยแล้วคุณค่อยย้อนกลับมาแก้ไข เอ็ม เอส ก็ได้ มันกลับไปกลับมาได้สองด้าน นะมันกลับไปกลับมาได้สองด้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ two in one เพียงแต่ว่าเนื้อหาทั้งสองอันนี้คุณจับประเด็นว่าวิชาไหนมันมีประเด็นอย่างไร เพราะที่พูดเมื่อกี้นี้ถ้าลองเขียนเนี่ย เป็นชั่วโมงกัน <laughs> นะเป็นชั่วโมงกันเราใส่ทฤษฎีช่วงที่ดีไซน์แบบแล้วก็พยายามดีไซน์องค์กร organize ของเราให้มันชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเองแต่ Mintzberg นี่ถ้าเป็นไปได้ให้วาดรูปนะฮะ ฝึกรูปแบบห้าแบบของเขาเนี่ย ใช่ไหมที่ที่มันจะง่ายคือสามรูปแบบแรกใช่ไหมแบบ simple machine แล้วก็ professional เนี่ย division กับ ad hoc เนี่ยคุณต้องไปหัดเขียนเอาว่ามีโครงสร้างซ้อนยังไงแล้วก็อธิบายได้ เพราะตัวนี้เป็นตัวหัวใจว่าโอเคถ้าคุณจะปรับ กลยุทธ์แล้วองค์กรคุณต้องมีการปรับนิดนึง นะอันนี้คือคำตอบ พวกนี้เดี๋ยวผมจะซีล็อกแล้วให้ใช้เขาส่งให้ทางเมล โอเคหมดพอดีหมดเวลาครับ น่าจะยังเหลืออ่ะเหลืออีกห้านาที ห้านาทีถ้า ถ้าโมเดลหนึ่งถ้าคุณจะไป แต่นี่นี่มันต้องการเมืองกับการการภาครัฐภาคเอกชนนะ เดี๋ยวผมหาโมเดลก่อน มันไม่มีหาไม่เจอ โอเคหมดแล้วครับหาไม่เจอ <laughs> ต้องว่างหา โอเคไหมคำตอบเมื่อกี้นะฮะลองดูว่าว่าภาพนี้เดี๋ยวโมเดลนี้ผมจะแจกแล้วก็ เราก็ไปเติมในส่วนที่มันขาดเพิ่มเติมนะไป มันเป็นโมเดลต้นแบบแล้วก็คุณก็ไปเสริมเป็นโมเดลของคุณว่าจะเติมตรงไหนคำตอบมันจะวนอยู่เนี่ยโจทย์ถามมาคุณก็เขียนตอบในวนตรงนี้ว่ามันเริ่มต้นตรงไหนแก้ปัญหายังไงสุดท้าย final ก็คือ final ของโจทย์ข้อนี้ก็คือคุณจะต้องมี efficiency effectiveness แล้วก็ competitive advantage นะภาครัฐภาคเอกชนต้องมีสามตัวนี้แล้วคุณก็เพิ่ม ธรรมาภิบาลอีกตัวนึงนะฮะ คุณก็จบคำตอบตัวนี้แล้ว ยกตัวอย่างให้ชัดเจนว่า องค์การนั้นมันสามารถฟันฝ่าอุปสรรคการแข่งขันได้ ด้วยเทคโนโลยีด้วย การจัดการของคุณก็ถือว่าจบโอเคครับ ถ้าไม่มีใครถามก็จบแค่นี้ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวก่อนไปเบรกรู้สึกว่าพี่เทพเขาจะมาเดี๋ยวขอพี่เทพ เดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บนึงนะครับ
อ่าแล้วระหว่างนี้ผม แนะนำนิดหนึ่งว่า พวกเราไปดูเรื่องการลงทุนภาครัฐภาคเอกชนนะ พี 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 มีกี่ประเภท นะลงทุน Build Transfer แล้วก็ Operate หรือ Build Operate Transfer เนี่ยลองไปดูว่าเกิดโจทย์ถาม ว่าการลงทุนอย่างไหนลักษณะใดที่รัฐควรจะทำ เช่นการลงทุนสองล้านล้านเนี่ย คงไม่ได้ออกเป็นโจทย์ เด่นแต่อาจจะยกเป็นส่วนประกอบว่า ถ้า Build Operate Transfer คือให้เอกชนร่วมสร้าง ดำเนินการแล้วก็ โอนจะดีไหมดีกว่าที่รัฐจะลงทุนทำเอง คุณก็ต้องย้อนกลับไปดูการจัดการภาครัฐภาคเอกชนว่ามันมีวิธี manage ยังไง เพื่อการลงทุนเนี่ยมันไม่มีผลกระทบ ต่อระบบประเทศ แล้วก็ย้อนไปดูว่าคุณจะบูรณาการวิชาอะไร นะครับลองดู พี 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 อีกทีนะครับอาจอาจจะมีการออกข้อสอบแต่อย่าไปตกใจเพราะคุณต้องใช้ความรู้ตรงนี้เหมือนเดิม ในการเขียน โอเคครับเดี๋ยวรอพี่เทพมา